สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ วันนี้เราจะมา unbox มังงะที่ชื่อว่า nijiiro days รักวัยใสคนวัยซ่า จากค่ายบงกชกันนะครับขอบอกไว้ก่อนว่าอันนี้เป็นการอัดเสียงแยกนะ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดมันมีอะไรผิดพลาดไปก็ขอโทษด้วยละกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคลิปนี้ ถ่ายตอน 12/2/2020 นะ 12 เดือน 2 2020 แต่ตัดต่อตอน 4 เดือน 3 2021 นะครับ เอ้ย เมื่อกี้พูด 2020 เออช่างแม่งแล้วกันนะฮะ ครับ ก็ถ้าเกิด พูดเรื่องเวลาผิดก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะฮะ แม่งจะครบเดือนหนึ่งอยู่แล้วนะ ถึงมาตัดต่อ ไม่เชิงว่าไม่ว่างครับ ขี้เกียจนั่นแหละนะฮะ แม่งทั้งไม่ว่างทั้งขี้เกียจอะนะฮะ ครับ ก็จะมา unbox นั่นแหละนะฮะ ขอแกะกล่องแป๊บหนึ่งนะครับ มันแกะนานหนึ่งวะ ก็ระหว่างรอที่แกะนะครับ ผมซื้อมังงะจากค่ายเหี้ยครับ ผมซื้อมังงะจากค่ายบงกชมา อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ อยากจะบอกความประทับใจอย่างหนึ่งคือ ผม ทักไปในไลน์เขาบอกว่าขอหนังสือสภาพดีๆ แล้วเขาก็บอกว่าได้ค่ะ เดี๋ยวจะจัดหนังสือสภาพดีที่สุดมาให้ แต่ก็อาจจะมีเหลืองบ้างเพราะว่า ไอ้เรื่องเนี้ยมัน นานแล้วเกือบ10 ปีแล้วนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าประทับใจนะ แล้วดู กล่องสิ คือแบบกล่องแบบ สวยมาก จริง คือแบบไม่มีปัญหาเลยอะกล่องอะภายนอกอะคือสวยเลยอะนะครับ แล้วก็แน่นหนาด้วย ถึงได้แกะยากแกะเย็นแบบเนี้ยนะฮะ ข้างในนะครับจะมี เป็นพวกเนี่ยกระดาษนะครับ ห่อไว้ข้างใน เป็นเหมือนการกระแทกนะฮะ นี่ดูโคตรเยอะนะครับ โคตรดี ผมบอกเลยว่าโคตรดีมากนะครับ สำหรับค่ายบงกช เอาออกก่อน อันนี้ผมพากย์สดนะ ไม่ตัดต่ออะ เอาแม่ง เอาภาคมาไงก็ลงแบบนั้น หรือเปล่า ไม่รู้นะ นี่ ส่วนนี้เป็นตัวมังงะนะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ ไม่ใช่สติกเกอร์ ที่คั่นหนังสือแถมมาให้นะครับ ทีแรกก็ไม่คิดว่าจะได้นะเพราะว่าหนังสือเรื่องนี้มันก็เก่าแล้วนะฮะ แต่ก็ยังได้นะแล้วได้มาอย่างเยอะ นะครับ แล้วตอนปัจจุบันก็ทำหายไปไหนแล้วไม่รู้นะอันนี้เขาจะแพ็คมาแบบ4เล่มนะครับ แพ็คละ4เล่ม4แพ็คนะ16เล่ม อันนี้เป็น16เล่มจบนะครับ ใครอยากซื้อก็ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะ650บาทนะครับจ่ายจริง652บาทไม่รู้แม่งเพิ่มมาจากไหน2บาทแต่ก็ช่างแม่งเหอะนะฮะ โอเค เฮ้ยไปไหนแล้ววะมึงวางหนังสือก่อนไม่ได้เหรอ เฮ้ยหายไปเลยเว้ย สำหรับมังงะเรื่องนี้นะครับเป็นแนว Slice of Life Love Comedy นะครับเอาไว้ดูเพลินๆอ่ะคือผมไปดูเมะมาแล้วแบบชอบนะคือแบบดูเพลินๆนะครับ ก็เลยกะว่าจะซื้อมังงะมานั่งอ่านเพลินๆเหมือนกันนะครับ ก็คือในบ้านผมยังไม่มีเรื่องที่แบบเอาไว้ดูเพลินๆเลยนะอันนี้จะเป็นที่คั่นหนังสือนะครับก็ได้มาเยอะเยอะนะ ค่ายบงกชส่วนใหญ่จะเป็นการ์ตูนแนวแบบ ยังไงอะการ์ตูนผู้หญิงนะครับการ์ตูนที่แบบผู้หญิงเป็นตัวเอกอะนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามีเรื่องอื่นอีกไหมนะที่แบบ เป็นแนวต่อสู้หรือว่าแนวแบบโชเนนจ๋าๆไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะเพราะผมก็ไม่ได้ตามค่ายนี้มากนะครับ รู้จักค่ายนี้ก็เพราะเนี่ยแหละเรื่องนี้แหละนะฮะ ได้มาโคตรเยอะเลยนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรแล้วไม่ก็หายดีเหมือนกันนะ นี่นะฮะแพ็คมาค่อนข้างดีไม่ได้ดีธรรมดาคือดีมากๆนะครับ ดีจริงคือแบบสวยเลยอ่ะแพ็คมาสวยอ่ะนะฮะ รักสุดใจคนวัยซ่าเล่ม12นะครับ ก็ปัจจุบันผมอ่านถึงประมาณเล่ม10แล้วนะครับ จะครบเดือนหนึ่งอะนะฮะอ่านตั้งแต่เล่ม1ถึงเล่ม10ละนะฮะ <laughs> แม่งเพิ่งจะมาตัดต่อคลิป <laughs> นั่นแหละ นี่อันนี้สภาพเล่มนะครับ สวยนะคือแบบ ไม่ได้เหลืองมากมายนะครับกระดาษคือดีเลย หรือเปล่า กระดาษเมื่อ10ปีก่อนอะสำหรับผมมันคือมันดีนะคือแบบมันภาพชัดแล้วก็ อาจจะมีแบบ มันตกขอบไปบ้างแต่ก็ช่างมันเถอะนะครับ เนี่ยแพ็คมาโคตรโคตรแน่นอะแล้วโคตรดีอะนะครับ น่าโคตรสวย แพ็คมาแบบนี้คือดีมากเลยนะคือแบบแยกเป็น4อะไรวะ4กองนะครับ ดีจริงดีจริง แล้วดูอะไรนานยังวะเฮ้ย ไม่สคริปต์ด้วยอะ ทั้งคลิปนี้มียังไม่ถึง10นาทีนะครับก็ไม่ตัดให้ดูแบบสดๆเลย โอเค อันนี้คือกำลังจัดจำได้แม่กำลังจัดกำลังเตรียมฉากกูรู้ วันนี้นะจ่ายก่อน <laughs> เดี๋ยวนะกำลังเตรียมฉากอยู่ เอาว่าให้ดูเบื้องหลังไปด้วยเลยแล้วกันนะฮะ ที่อยู่ดีๆว้ามาแล้วคลิปเอ้ยแล้วหนังสือแม่งเรียงกันเนี่ยนี่แบบนี้เลยนี่เลื่อนเลื่อนเลื่อน <laughs> เป็นไง นี่จากกล้องแป๊บนึงจากกล้องแป๊บนึง ต้องจัดมุมนิดนึงนะ นี่ ได้ยังวะ ได้แล้วแหละ ครับ ก็ อ๋อเฮียขยับอีกเอาให้แน่เอามันกดลงอีก น่าจัดเสร็จแล้วนะหรือเปล่าวะคือผมจำไม่ได้แล้วมันนานแล้วอะ ไม่นานหรอกเกือบเดือนกว่าเอง สามอาทิตย์ได้ประมาณนั้นนะ โอเคนะครับ เรื่องนี้ก็ใครที่อยากเอามาอ่านหรือ ยังไงอะไปดูเมะได้นะครับดูเมะก่อนก็ได้เพื่อนๆแต่เมะมันจะตัดเนื้อหาออกเยอะนะเยอะมากเลยอะ ที่เฮ้ยแม่งหยิบไปเลย <laughs> ที่ผมอ่านมา10เล่มตัดไปเยอะอยู่นะในอนิเมะอนิเมะจะไปจบที่ประมาณเล่ม6เล่ม7นะครับ ประมาณนั้นนะถ้าจะไม่ผิดนะ อันนี้กำลังแกะดูว่าหนังสือมันสภาพเป็นยังไงกระดาษเป็นยังไงนะครับ สำหรับกระดาษผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะแต่แบบ กระดาษโคตรบางเลยผมบอกเลยว่าโคตรบางนะครับ บางกว่าสยามอีกนะครับ แต่ภาพชัดนะสำหรับผมคือภาพชัดชัดมากเลย หมึกไม่ติดมือด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะมีแบบ ตกขอบ อันนี้ก็ไม่ซีเรียสอะไรมากนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีเยอะ นี่นะครับ ปกทำมาสวย มากนะครับนี่เห็นไหมมันจะมีแบบตกขอบนะครับ แต่ก็ช่างมันน่าจะเป็นแค่เฉพาะหน้าปกนะ นี่นะฮะภาพชัดนะสำหรับผมคือชัดชัดสุดๆเลย อันนี้เล่มหนึ่งเปิดมา หน้าแรกก็ไม่เหมือนในเมแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าหลังนะ โอเค อันนี้จะเป็นปีที่ผลิตที่ญี่ปุ่นก็ 2011 นะครับ อันนี้ 2021 ละ10 ปีละประมาณนั้น เมสนุกนะครับมังงะก็สนุกเหมือนกัน ไว้สำหรับคนอยากแบบ อ่านแบบ มังงะเครียดๆมาเนี่ยมานั่งอ่านเนี่ยโอ้โหพูดตรงๆแม่งชิลจัด นะครับอ่านเรื่อยๆนะครับ แต่อ่านเรื่อยๆมันก็ติดอ่ะ <laughs> แป๊บเดียวแม่ง10 เล่มละยังไม่ถึงเดือนเลยนะ อ้าวเหี้ยโอ้จบกันมังงะกู นั่นแหละครับก็ไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับ สำหรับคืนนี้ก็แค่นี้ละกันใครอยากได้ใต้คลิปนะครับบ๊ายบาย